เหงา หรือหนานฉาเหวย เป็นสมุนไพรที่มีถิ่นกำเนิดจากจีน และเป็นพืชกลุ่มเดียวกับฟ้าทลายโจร นิยมปลูกเพื่อเป็นสมุนไพร รักษาอาการของโรคต่างๆ ส่วนที่นำมาทานเพื่อบรรเทาอาการของโรค คือใบสดที่มีรสขมจัด เพจ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรอธิบายว่า ป่าช้าเหงา มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาดังนี้ 1. ลดน้ำตาลในเลือด 2. ลดไขมันในเลือด 3. ลดน้ำหนัก 4. ลดความดันโลหิต 5. มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง 6. ปกป้องตับ แต่หากเป็นโรคตับไม่แนะนำให้ทาน 7. ปกป้องไต หาก GFR หรือค่าการทำงานของไตต่ำกว่า 60 ไม่แนะนำให้ทาน